อยากเปลี่ยน iPhone 5 ไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหน ไปมาบุญครองเดี๋ยวก็โดนหลอกราคามันก็ตกอีก
ครับ
ไม่ต้องเลยฮะทูเขาบอกว่ามาเองงานนี้นะครับ ท่านมีทั้ง BlackBerry หรือว่า iPhone 4 นะครับ หรือ 4S เนี่ยเขาตีราคาให้เสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าต้องมีการแยกประเภทของเกรดด้วย ถ้าเป็นเกรด A ได้ราคาเต็มๆ แต่ว่าถ้า B ปุ๊บเนี่ยลดลงมา 1,000 บาทนะครับ มาดูราคากันหน่อยนะครับ อย่างเกรด A iPhone 4 8 จิกนะครับ ราคาอยู่ที่ 8,000 บาท แต่ว่าถ้าเป็น 16 จิกปุ๊บเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทนะครับ แล้วก็ iPhone 4 32 จิก 9,500 บาท ส่วนเกรด B นะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะ ลดลงทุกรุ่นเนี่ยอย่างละประมาณ 1,000 บาทนะครับ มาถามกันต่อที่เรื่องของ iPhone 4S นะครับ ราคาถ้าเป็น 16 จิกที่เมื่อกี้บอกไป 4 เฉยๆเนี่ย
ครับ
9,000 คราวนี้ 16 จิกนะครับ 12,000 บาท 32 จิก 13,000 บาท 64 จิก 14,000 บาทนะครับ ส่วนเกรด B ก็ลดลงมา 1,000 บาทเหมือนเดิม ทีนี้น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ BlackBerry ล่ะ คือตอนนี้ BlackBerry เนี่ยต้องบอกว่าค่อยๆ ลดทอนลงเรื่อยๆ
ครับ
คือยอดจำนวนคนใช้เนี่ยน้อยลงจริงๆนะฮะ ทีนี้เครื่องที่ท่านมีอยู่ล่ะทำยังไง เอาไปนั่งเล่นพวกกด BB อะไรเงี้ยคนก็ไม่ค่อยเล่นกันแล้ว
ครับ
เอาไปใช้เป็นโทรศัพท์ปกติธรรมดาที่บ้านก็เหมือนกันเอา BB มาใช้เป็นเหมือนโทรศัพท์คุยเครื่องละ 2-3 พัน
ครับ
นะฮะทำยังไงบ้างนี่มีทางออกฮะ BlackBerry Curve 9360 9380 รับซื้อราคา 4,000 บาท Bold 9790 แล้วก็ Touch นะครับ 9860 แล้วก็ Torch 9810 รับซื้อราคา 4,500 บาท ส่วน Bold 9900 รับซื้อราคา 6,000 บาทฮะ
โอ้นี่ก็เป็น
นี่ใครสนใจก็ไป turn มาละกันอย่างน้อยเนี่ยก็ได้ราคา
ครับ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีไปเทียบที่มาบุญครองก่อน
เผื่อให้สูงกว่าเหรอ
เพื่อให้สูงกว่า
ครับ
แต่ว่าเสี่ยงหน่อยเพราะว่าบุญครองเนี่ยต้องลบข้อมูลที่ท่านมีอยู่ทุกอย่างเนี่ยให้หมดเกลี้ยงเลย ห้ามเหลือไว้
เดี๋ยวไปแชร์
เดี๋ยวโดนแฉหรือไม่ก็มีข้อมูลทางธุรกรรมการเงินอะไรนี่จบเลยนะแต่ว่าไปอย่างทูอย่างนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ถือว่าเป็นโอเปอเรเตอร์ใหญ่นะครับ
ครับแต่ว่าต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะราคาที่พูดไปอยู่กับเกรดด้วยว่าเป็น
ครับ
A หรือว่า B
ฮะ
ถ้าเกรด A นี่คือว่า เครื่องของคุณจะต้องไม่มีรอยเลยขนาดนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเห็นเป็นรอยขีดข่วนที่เป็นตำหนิชัดเจนเนี่ยปัดลงเกรด B ทันที
คือมีรอยนิดเดียวเนี่ยเกรด B เลยใช่ไหม
ใช่แต่ก็ยังดีแล้วกันดีกว่าโทรศัพท์มือถือเก่าๆแล้วก็ไม่มีราคาเลย
นะฮะ นะครับ
ก็ไป turn เป็นราคาใหม่ได้นะฮะ
ถือว่าโอเคเลย
มาดูในเรื่องของโซเชียลมีเดียกันหน่อย
ครับ
Instagram ก่อนหน้านี้เราเคยมีการพูดถึงว่าเขาสามารถดูภาพผ่านทางหน้าจอ PC คือไม่ต้องดูในสมาร์ทโฟนแล้ว แต่ว่าล่าสุดทาง Instagram ออกมาเองเลยบอกว่า เดี๋ยวจะมีการทำลักษณะคล้ายๆกับ Facebook มี Timeline ขึ้นมา
ครับ
ที่เราเคยนำเสนอว่าหน้าจอเหมือน Windows 8 เป็นยังไงก็คือว่าจะมีรูปใหญ่รูปเล็กสลับไปสลับมานี่ฮะอย่างที่เห็นในภาพ ก็จะเป็นการโชว์ภาพดึงเอาภาพใน Instagram เนี่ยในสมาร์ทโฟนขึ้นมาสามารถดูในหน้าจอ PC ได้ และที่สำคัญมันเหมือน Facebook ยังไง เพราะว่าคุณสามารถกดไลค์ได้ นี่กดไลค์ได้ คอมเมนต์ได้ทันทีในหน้าของ Timeline นั้น แต่ว่ายังไม่บอกนะว่าคุณสามารถแชร์ภาพจากคอมพิวเตอร์เนี่ยลงไปใน Instagram ผ่านทาง PC ได้เลยหรือเปล่า
ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเจ้าของเดียวกันแล้ว <laughs> มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเหมือนกันเทคโอเวอร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ต่างกันตรงหน้าเนี่ยแหละ อย่างที่เห็นนะฮะ อาจจะมีเล็กใหญ่เล็กใหญ่
ครับ
คือถ้าเป็น Timeline ของ Facebook เนี่ยมันจะเป็นหน้าเท่าๆกันหมดเลย แบ่งเป็นซ้ายแบ่งเป็นขวานะครับ แต่ว่านี้ก็มีทั้งเล็กและใหญ่นะครับ เดี๋ยวรอดูกัน Official Launch ออกมาอีกทีนะฮะว่าสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆก็คือสามารถใช้งานบน PC หรือโน้ตบุ๊กได้แล้วนะครับสำหรับ Instagram ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในหน้าของสมาร์ทโฟนอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
มากันต่อกันที่เรื่องของ Facebook เหมือนเดิม
เป็นยังไง
หน้าแฟนเพจตอนนี้มีหน้าแฟนเพจที่ได้รับความนิยมเดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยไม่เอาใจสาวๆกันบ้างเลยที่ผ่านมาเนี่ยเอาแต่สาวๆสวยๆหน้าแฟนเพจมา
อ๋อ
วันนี้นะพามาอีกที่หนึ่งหน้าแฟนเพจนะครับสำหรับหน้าแฟนเพจคนในเครื่องแบบ
อ๋อตำรวจทหาร
หล่อๆก็มี
แหม
สี่เหล่าเลยตำรวจทหารบกทหารเรือทหารอากาศนะครับอย่าไปคิดว่าโหเป็นชายแมนๆเข้มๆหรือว่าโหต้องไปสู้รบหน้าตาโหดร้ายอย่างเดียว
ครับ
ไม่ใช่นะฮะหน้าตาหล่อๆก็มีคุณภัทร
อ๋อนี่ตำรวจแล้วฮะ
นี่ตำรวจฮะ
อ๋อนึกว่าดารา
โอ้ย
แน่เป็นยังไง
นี่คนกดไลค์เยอะมากคุณภัทรเห็นแล้วตกใจ 123,980 ไลค์ นะฮะโอ้โหเยอะไหมล่ะ
นี่นะครับ
นี่หนุ่มหล่อๆทั้งนั้น
นี่แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
นี่นะฮะโอ้สุดยอดสุดยอดแต่ว่า
คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย
ไม่ใช่แนวผมนะผมชอบ
<laughs>
แบบว่าแนวพวกว่าสาวลาวอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้มาเอาใจสาวๆแล้วกันที่ดูรายการไลค์บุรีนะฮะ
ครับ
นี่แล้วก็
ก็ให้ดูกันว่า อย่างที่คุณ Piyalak บอกไปคนในเครื่องแบบก็ไม่ใช่ว่าจะต้องผ่านศึกสงครามหน้าตาเคร่งเครียดตลอดเวลา
ครับ นี่หน้าแฟนเพจหนุ่มไฉไลบายนายร้อยครับผม
โอ้โห
นี่แล้วก็มีวลีเด็ดออกมามีการเขียนเยอะบอกว่า อยากเหลือเกินอยากที่จะเป็นผู้ร้ายสักวันหนึ่งก็น่าจะดีนะให้มาจับ
ปรากฏโดนยิง
โดนยิงไม่รู้นี่นะฮะแล้วก็
ครับ
มีการฉลองครบ 100,000 ไลค์ด้วยภาพของ The Top Idol นะครับยอดไลค์ทั้งหมด 100,700 ไลค์สำหรับ พี่รองอั๋นพันตำรวจโทอัตพลอิทธโยภาสกุลเป็นรองผู้กำกับสน.สุทธิสารนะครับไปหากันได้
เผื่อจะบอก
ที่สน.สุทธิสาร
ไปทำเป็นรถเสียอะไรแถวนั้น
เอาเมาเหล้าซะหน่อยอะไรเงี้ย
<laughs> โดนเข้าคุก
<laughs> เรียบร้อยเลยอันนี้ไม่ดีนะผมล้อเล่นนะฮะ
ครับ
นะฮะก็ไปดูกันได้สำหรับสาวๆแล้วกันนะครับ
ครับคุณผู้ชมผมพาไปอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เป็นเรื่องที่ฮือฮามากในโลกของโซเชียลมีเดีย คือว่ามันเป็นภาพภาพหนึ่งที่เขามีการแชร์กันเป็นภาพก็คือว่าเป็นอาคารเรียน
ครับ
แล้วก็มี เหมือนกับเป็นคนแต่งชุดนักศึกษาหญิงแต่เขาไม่ระบุเพศนะแต่งชุดนักศึกษาหญิง2คนยืนที่ระเบียงหันไปด้านนอกจากนั้นก็ เปิดหว
เปิดหมอ ตำรวจมาเลยมั้งหมอ
อเลย ขนาดนั้นกลายเป็น
กี่คน
2คนแต่ไม่เปิดเผยหน้าเพราะว่าเขามีเอารูปภาพดอกไม้ปิดหน้านี่อย่างที่เห็นเลยแล้วคุณผู้ชมดูภาพด้านนอก
สองคน อ๋อ
เป็นบ้านจัดสรรเป็นบ้านคนบ้างก็ยืนเปิดหวอ
แต่นี่ผมเดี๋ยวผมสังเกตนิดนึงนะอันนี้ผมสังเกตเองนะคุณอภัสดูสิเขาใส่กางเกงด้วยนะ เห็นไหมมีขอบกางเกงมา
แกล้งถ่ายรูปหรือเปล่า
คือไม่รู้ว่าเล่นขำๆหรือเปล่าแต่ว่ามันคือในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กมันไม่ขำไง
ครับ
แล้วมันไปคือไปทำอยู่ตรงบนอาคารเรียนอ่ะ
ใช่ โอ้โห นี่นะฮะไม่รู้ว่าชั้นไหนแต่เขาบอกเลยบอกว่าคือเป็นมหาลัยชื่อดังแหละไม่เอ่ยชื่ออยู่ทางแถบติดชายทะเลเขาว่าอย่างนั้นนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้อาจารย์เนี่ยที่สอนคณะนิเทศศาสตร์ท่านหนึ่งเขาเห็นภาพเขาบอกว่า
ฮะ ครับ
ดูแล้วมันก็ใช่ว่าอาคารนี้แหละคืออาคารที่อยู่ในมหาลัย แล้วก็ขอบอกคือขอแสดงความเสียใจว่าตนเองเนี่ยไม่สามารถสอนลูกศิษย์
ครับ
ให้มีจริยธรรมพอที่จะถ่ายภาพแบบนี้ได้ก็ต้องขอโทษมารวมทั้งรองอธิการบดี เรื่องไปถึงหูปุ๊บเขาบอกเลยบอกว่าถ้ารู้ว่าใครนะ โดนตัดคะแนน ถ้าเกิดโดนตัดคะแนนมากเข้าเกิน40คะแนนโดนพักการเรียน
ครับ
นี่
ภาคการเรียน1ภาคการเรียนนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเกิน60คะแนนปุ๊บเนี่ย2ภาคเรียน
ครับ
จบไปเลยจบช้าซะ <laughs> เอาไปโชว์หวอแบบนี้เนี่ยแหละนะครับแต่ว่าไม่รู้ยังไงทำกันขำๆแต่คนอื่นเขาไม่ขำด้วยอ่ะแบบนี้อ่ะ
โอ้ ครับ
นะฮะอ่ะผมพามาต่อกันที่เรื่องของการออกแบบกันบ้างนะครับออกแบบทำยังไงเนี่ยใช้เทคโนโลยีในทางที่สร้างสรรค์แล้วก็มีประโยชน์นะครับคือบางคนเนี่ยชอบความเป็นส่วนตัวคุณภัทร
ครับ
เวลาคุณภัทรไปที่ทางสวนสาธารณะปุ๊บเนี่ยไปนอนบางทีก็มีคนเดินไปเดินมาเราไม่อยากเห็นทำไงล่ะทีนี้เนี่ยมีนักประดิษฐ์ชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับเขาได้ออกแบบนะฮะเป็นรังฟองสบู่โปร่งใส
เป็นจังไดล่ะนี่
เป็นเหมือนฟองสบู่นี่แหละ ทำด้วยครอบแก้วนี่อย่างภาพที่เห็น
อ๋อ
คือใครจะเดินมาฉันไม่สนใจฉันอยู่คือเอาไปตั้งที่สวนสาธารณะได้เลย
เอ๊ะเดี๋ยว คือวัสดุเนี่ยมันโปร่งใสนะมันจะส่วนตัวเหรอฮะ
<laughs> ก็รู้สึกว่าส่วนตัวไงเสียงอาจจะไม่เข้า
อ๋อ
คืออย่างน้อยก็ นิดนึงแหละมีความส่วนตัวนิดนึงหรือว่าถ้าอยากที่จะให้มืดทึบเนี่ยก็ไปเอาสติกเกอร์มาปิดแล้วกัน
ครับ
แต่ว่ามันจะสร้างความเป็นส่วนตัวได้ในระดับหนึ่ง นะฮะนี่การทำนะครับก็ ถือว่าทำมานานพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะกว่าจะแล้วเสร็จนะครับราคาแพงไหมเจ้านี่นะฮะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ดอลลาร์มีเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย180 เซนติเมตรหนัก 97 กิโลกรัมนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยเจ้าตัวนี้ถ้ามาเมืองไทยเนี่ยตกประมาณ 90,000 บาทสนใจไหม
90,000
สามารถแขวนกับเพดานลอยในน้ำได้แขวนบนต้นไม้ก็ได้เหมือนกัน <laughs> มีขนาดใหญ่เท่าตัวมนุษย์คุณพัฒน์
โอ้โห
สามารถใช้เป็นที่นอนโต๊ะทำงานได้ทั้งหมดเลยแต่ทีนี้เนี่ยในข้อความข่าวเขาบอกมาเขาบอกว่าสามารถใช้งานได้ 40 ชั่วโมงผมก็งง
แล้วยังไง
ทำไมมันต้องมี 40 ชั่วโมงวะ <laughs> หรือว่ามันมีออกซิเจนอยู่ด้านใน <laughs> อันนี้ไม่ทราบ
ครับ
นะฮะ
โอ้
แต่ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว
ก็ ตามราคานะ 90,000
90,000 เอาไปเช่าห้องอยู่ดีกว่านะ <laughs> เอาแบบว่ามองเห็นสวนสาธารณะน่าจะดีกว่านะ
ก็บางคนอยากได้อารมณ์กลางแจ้งไงมันตื่นเต้น
อ๋อแบบนี้เลย
หมายถึงนอนหลับนะ
นอนหลับนะ
ครับคุณผู้ชมพาไปดูอีกคลิปหนึ่งขำๆเมื่อวานนี้เราได้มีการนำเสนอคลิปของเจ้าแมวที่อยากขึ้นรถแต่ว่าวันนี้เราอ้างอิงจากฮอลโลวีนแต่ว่านานหน่อยปกติฮอลโลวีนเนี่ยเด็กๆก็จะแต่งชุดเป็นผีน้อยน่ารักไปขอขนมขอลูกอมจากบ้านอื่น
ครับ เป็นแคสเปอร์
ใช่ฮะ
จำได้ไหมดูทัน
เขาก็จะให้ขนมมาทีนี้ผู้ปกครอง
ฮะ
แกล้งหลอกเด็ก
ครับ
คือเขาก็ไปหัวกับรายการรายการหนึ่งเนี่ยแกล้งหลอกเด็กเด็กออกมาลูกออกมาปุ๊บบอกว่า sorry นะขนมกินหมดแล้ว
หมดแล้วโอ้โหแล้วน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างเนี่ย
ทำร้ายจิตใจเลยอะ จิตใจแตกสลายทันที
คือผมก็ไม่รู้ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยอยากได้ขนมมากขนาดไหนนะฮะและอาการของเขาหลังจากที่ไม่ได้ขนมปุ๊บเป็นอย่างไรไปติดตามชมคลิปกันครับ
ครับ
Okay, I have another confession to make.
No!
I was just I ate all of your candy.
What are you doing?
Nothing.
Are you recording me?
No.
We ate all your Halloween candy.
Why are you crying?
What was I going to do?
You forgive me?
Yeah.
Thank you, babies. I love you.
I love you too.
I kinda ate all your Halloween candy.
Mommy was.
Jimmy Kimmel told me to do it.
Who's Jimmy Kimmel? I hate you, Jimmy Kimmel!
It's Kimball.
Hey, Hannah. Can you say hi to Larry Kimmel? Just say hi, Larry Kimmel.
No!
นี่น้องๆหนูๆหน้าบึ้งกันใหญ่
ครับ
บางคนนี่แสดงอารมณ์โยนของเลย
<laughs>
ไม่ได้ขนมของฉันเนี่ย โวยเต็มที่นี่นะฮะน้องๆที่หลังจากที่ไม่ได้ขนมในงานฮาโลวีนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
นี่นะฮะโอ้
ก็ดูขำๆแล้วกันอาจจะเห็นว่ามันทำร้ายจิตใจเด็กบ้างก็อย่าเครียดกันนะฮะ
ครับ แหมเป็นละสิตอนเด็กๆเนี่ย
โดนแย่งขนมใช่ไหมมีแต่ไปแย่งคนอื่นเขา
<laughs> เป็นพี่คนโตใช่ไหม
ใช่
ไปแย่งน้องไงดิพวกแย่ง
แย่งน้องกิน ตอนหลังน้องร้องไห้ก็โดนตี
<laughs> โดนตีอยู่ดี
<laughs> ครับคุณผู้ชมจบแล้วอย่าลืมนะฮะหลังจากรายการจบติดตามหน้าแฟนเพจดีๆเพราะว่าเราจะมีการแจก
ครับ
Gift Voucher S&P
วันนี้สัก
500 บาท
3รางวัลก่อนละกันวันต่อๆไปเนี่ยมีต่อเนื่องฮะ
ใช่ ครับ
ส่วนจะเป็นอย่างไรนะฮะติดตาม ไปจนถึงวันศุกร์เลยละกันนะครับได้ครบแน่ๆนะฮะ10รางวัลนะครับ
ครับสำหรับตอนนี้เวลาหมดเวลาครับผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ